ทนายเดชาเย้ยทนายตั้มหน้าแตกอดเดินทางไปบ้านกกอกช่วยคดีลุงพลไม่ได้ กรณีนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเตรียมลงพื้นที่หมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารเป็นทนายให้ลุงพลในคดีน้องชมพู่โดยจะลงพื้นที่หาหลักฐานไขข้อสงสัยก่อนนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมทนายเดชานะครับประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าหน้าแตกเดินทางไปกกอกช่วยลุงพลไม่ได้เป็นทนายความต้องรู้กฎหมายได้ข่าวว่ามีหมอเดินทางไปด้วย หมอก็น่าจะรู้ถึงอันตรายของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะกฎหมายพื้นฐานที่คนไทยทุกคนจะต้องรู้และให้ความสำคัญก็คือกฎหมายโควิด สิบเก้า รู้อยู่แล้วว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่สีแดง จะเดินทางไปยังจังหวัดอื่นมันก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย เป็นทนายความต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการเคารพกฎหมายอย่าโวยวายข้ออ้างของคุณว่าจะไปค้นหาความจริงมันไม่มีอะไรให้คุณค้นหาหรอกครับคดีเกิดขึ้นมาตั้งแต่ แปดถึงเก้า เดือนแล้วไม่เหลือร่องรอยหลักฐานแล้วครับเดินทางไปไม่ได้ค่าจ้างที่ได้รับมาแล้วก็ควรจะคืนลูกความมิฉะนั้นอาจจะมีลูกความมาทวงเงินคืนในภายหลังเหมือนคดีคุณวาสนานะเป็นห่วงว่าจะเสียชื่อเสียงกลัวจะซ้ำรอย ห้าห้าห้า อัยการเรียกตัวเพื่อส่งคดีหมิ่นประมาทที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ไม่ยอมไปอ้างติดโควิด สิบเก้า เป็นพื้นที่สีแดงอย่าสองมาตรฐานนะครับท่านทนายความจริงก็คือความจริงเรียกได้ว่าเตรียมต้มน้ำรอได้เลยครับสำหรับคู่นี้ไม่น่าจะจบง่ายๆแค่นี้แน่ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับขอบคุณครับ